แล้วก็น้องๆที่ถามมาว่าพี่หญิงเมื่อไหร่มันจะรับได้คือมันรับได้แล้วนะไอ้ที่ว่าฮีโร่ฟรีอ่ะเนี่ยกิจกรรมนี้นะคะเตรียมอัปเดตใหม่นี่ไง เห็นปะทุกคนเอาสักอันไหนกันบ้างอ่ะเนี่ยเราสามารถรับได้หมดละไม่ว่าจะเป็นลูกแก้ว ชิ้นส่วนรูนเปิดไปเลย สี่ร้อย ดอกไม้เพิ่มความสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นท่าเต้นอ่ะใครมีแล้วก็จะได้ อ่าเพชรไปประมาณนี้นะคะแล้วก็มารับนี่ พี่หญิงก็ มีหมดแล้วนะคะก็ต้องติ๊กเอาเป็นลูกแก้วแล้วกันเนาะแล้วใครที่รับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะอุ๊ยบอกก่อนเลยว่าอย่าพึ่งรับเอ้ยอย่าพึ่งซื้อฮีโร่ช่วงนี้เพราะว่ามีฮีโร่แจกฟรีอีกแล้ว อ่ะขอรับเลยแล้วกันไป ลูกแก้วก็ดีกว่าไม่ได้เนาะทุกคน แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หญิงจะมาสรุปกิจกรรมให้ฟัง มาของฟรีนะคะที่ จี เอ็ม ได้ประกาศออกมาแล้วมีอะไรบ้างนะคะวันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม skin คลิกซี่อ่าฟรีค่ะบอสซัมคลิกซี่ตัวนี้นะก็ฟรีนะจ๊ะในส่วนของ ห้า วี ห้า ฮีโร่และ skin ฟรีมาอีกหนึ่งครั้ง ยี่สิบแปด เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมก็สามารถรับได้ในส่วนของชวนอ่าชวนเพื่อนตีป้อมนะคะกิจกรรม ห้า วี ห้า น่ะ skin ฟรีเนี่ยเห็นปะอีลิงสีม่วงๆนี่แหละที่พี่หญิงเลือกนั่นแหละก็วันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในส่วนอ่ะ รับฮีโร่อีกแล้วอย่าเพิ่งซื้อพี่หญิงบอกแล้วนะคะ จี เอ็ม แจกอีกแล้วรอบที่สองนะคะทำภารกิจรับฮีโร่ฟรี สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมโอเคได้ฮีโร่มาอีกละแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการีกระพือนะคะแจก skin ฟรีกาลีเล่นครบรับทันที skin กาลีสีม่วงนะคะก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึง เจ็ด กรกฎาคมก็เรียกได้ว่าอันนี้อ่ะยาวนานเวอร์แสดงว่าต้องเป็นกิจกรรมที่เล่นนานแน่นอนฉันว่านะในส่วนของพวก skin ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแกร็กเมดสาวอ้อยนะคะโอ้ยเซิร์ฟอื่นเขาขายเป็น Valor Pass นะคะเพราะว่าเขาใช้เวลาหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าเซิร์ฟไทยของเราเนาะเป็นสองเดือนค่ะก็เลยเอามาแยกขายนะคะซึ่งเอโร่เปิดตัวไปแล้วนะคะจะอยู่ในร้านค้าที่ว่ากดอ่ากดกดชิงเอานั่นแหละในลอตเตอรี่อ่ะพูดง่ายๆในส่วนของแก๊กแล้วก็อ้อยเราก็ต้องเฝ้าติดตามกันนะคะว่ามันจะมาในรูปแบบลักษณะกิจกรรมไหนแล้วก็อยากจะฝากเตือน carry ทุกท่านนะคะตอนนี้เขาได้ทำการแก้บั๊ก Mail of Pain นั่นก็คือเกราะสะท้อนนะคะเดี๋ยวพี่หญิงจะให้ดูอันนี้เลยนะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่ามันสะท้อนได้ไม่เต็มที่ patch ที่แล้วมันบั๊กกับอัตรา critical นะเข้าใจปะปกติอะถ้าสมมุติเราสร้างความเสียหายอัตราคีอะมันจะต้องสะท้อนกลับมาโคตรเยอะแต่มันไม่เยอะใน patch นี้แต่ patch นี้มันกลับมาแล้วกลับมายังไงอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดูเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เอช พี น้อยอ่ะไม่ต้องกลับไปสวนก็ได้วิ่งอย่างเดียวดีกว่าไปยิงแทงละตายอ่ะดูนะ ปึ๊บเห็นยังเห็นมะเห็นมะ เจ็บนะ เจ็บอยู่นะ เราก็เจ็บอยู่นะ เนี่ย ประมาณนี้เลยทุกคน ลัมเบอร์มันก็ไม่ได้ถึกหรอก เพราะว่าพี่หญิงก็ไม่ได้ออกของแบบถึกให้มันมากขนาดนั้นอะเนี่ย มีแค่เกราะสะท้อนแค่นี้อะแล้วก็เจ็บนะ เนี่ย กว่าที่เราจะไปยิงแท้งตายนะคะ เราก็ เอช พี ลดไปครึ่งหลอด เพราะฉะนั้นแล้ว patch นี้ carry ก็เจ็บอยู่นะแม่ ถึงแม้ อ่าเขาเรียกอะไรว่าถึงแม้ Broken Spear จะโดน buff มาก็จริง แต่ว่าเกราะสะท้อนก็แก้ bug เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะหนีอ่าแท้งอีกฝั่งอ่ะ อย่ากลับไปยิงนะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นให้หนีเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรา เอช พี น้อยอ่ะ แล้วเรากลับไปยิงใช่ปะเกราะสะท้อนเห็นปะเนี่ย ยิ่งคลิยิ่งลดเร็วนะ ผลสะท้อนมันจะยิ่งเยอะอ่ะเนี่ย เราอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบตายเองก็ได้อ่ะ อู้ยอย่าอย่าเอาอู้ยกำลังจะอัปเกรดโอเค ไม่เป็นไรโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ผลเกราะสะท้อนก็ทำมาได้ดีแล้ว มาในส่วนของคุณแม่ลูเมียอะไรจะขนาดนั้นเหรอทุกคนดูดิ อ่ะ เวลา warp แล้วเรากดเดินเนี่ย เห็นปะแม่ทำไมมันไม่สมอก smooth เลยอ่ะ ไอ้นี่แบบผ้าปิวๆมันก็แข็งไปหมดเลยอ่ะ มันเป็น patch แห่งการ bug คุณแม่อ่ะ ดูนะเวลาเราเต้นปึ๊บอะไรอ่ะ ทุกคนดูคือผ้ามันไม่ smooth เหมือนแต่เดิมเลยอ่ะ โคตรไม่สวยนะแบบ patch ที่แล้ว bug รอเรียลใช่ปะเรื่อง damage กับความเสียหายแบบความเสียหายจริงกับการฟื้นฟู เอช พี patch นี้คุณแม่ลูเมียโดนเนี่ย ทุกคนดู อ่ะยิ่งกดเต้นแล้วก็เดิน อ่ะพอ warp พอ warp นะ warp แล้วเดิน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเลยทุกคนดูดิ โอ้แม่ไม่ทรงไม่สวยเลยอ่ะ เนี่ย ทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ เนี่ย <laughs> ทำไมคุณแม่เราแข่งแบบนี้อ่ะ เอ้ย ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยว จี เอ็ม ก็น่าจะปรับแก้ bug กันเลยค่ะ main ลูเมียก็ทำใจเอาละกัน โอ้โห ดูดิ ไม่ขยงขยับเลยแม่ skin นี้เหมาแพงเด้อ เหมาทั้งกระดานเลยเด้อจ้า เนี่ย skin นี้จ้า ดูดูดิปึ๊บ โอ้โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า โอ้ ดูดิ ตลกมากทุกคนดูนะ ปึ๊บ เมื่อเราเดิน warp เสร็จปึ๊บ เอ้า มันจะขึ้นไปทำไมงงปะ งงมะ ปิดคลิปไปได้เลยนะทุกคน คลิปนี้มีแค่นี้ล่ะ เนี่ย ดูนะ โดดย้อยเอ้า อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ โคตรขำดูดิ โดด ปั๊บ อ้าว อันนี้ไม่โดดละ โอเค ไปก่อน